สวัสดีค่ะ FC มาถึงแล้วนะคะ ถนนคนม่วนนครเชียงราย ถนนคนม่วนนครเชียงรายนะ เป็นถนนคนเดินวันอาทิตย์ของเชียงรายนะ ที่ถนนสันโค้งน้อย อำเภอเมือง จังหวัดเชียงรายนะคะ นี่ มีเวทีการแสดงดนตรีนะ มีสาวรำวงรุ่นโบราณนะคะ มีร้านอาหาร มีโต๊ะเก้าอี้ให้นั่งนะ ใครอยากฟ้อนมาฟ้อน ใครอยากมารำมารำนะคะ มีโต๊ะเก้าอี้ให้รับประทานอาหารนะคะ ทุกคน รับประทานอาหารได้อย่างจุใจ ใครจะฟ้อนจะรำ รำวงอะไรมาได้เลยนะคะ ทุกคน ที่นี่ถนนคนม่วนนครเชียงราย ตอนเย็นวันอาทิตย์ สันโค้งน้อยเชียงราย